บางคนอ่ะชอบมาบอกว่าทำไมพี่ไม่ใช้คริสตัลเปิด คือกูก็เปิดแล้ว คือกูทำมาทุกอย่างแล้วแต่มันก็ไม่ได้ กูทำมาหมดแล้ว เชื่อกู เอาละครับ วันนี้ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเรือ <laughs> วันนี้ก็อยู่กับผมนาย Accelerator นะครับ แล้วก็อยู่กับเกมเศรษฐีนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมีภารกิจของผมเองนะฮะ <laughs> ไม่เชิงภารกิจหรอก คือวันนี้มันคือเพื่อนผมว่างไงผมก็มาเล่นกับเพื่อน คือเราจะมาเล่น map ลีกกัน เขาเรียกว่างั้นหรือเปล่าวะ โหมดแชมเปี้ยนลีกใช่ไหมโหมดแชมเปี้ยนลีกก็คือเป็นโหมดที่สามารถเก็บคริสตัลได้แล้วก็เก็บของรางวัลต่างๆมากมายถ้าเราชนะบ่อยๆนะครับ ซึ่งต้นทุนในการเล่นโหมดโหมดนี้ค่อนข้างจะเยอะอยู่ก็คือวันวันหนึ่งสามารถซื้อได้ด้วยทองหมื่นหนึ่งหรือสองหมื่นวะ แต่ถ้าเราแพ้ไปแล้วเราต้องซื้อตั๋วอีกใบหนึ่งเราต้องซื้อยี่สิบเพชรครับ ซึ่งค่อนข้างจะเสี่ยงน่าดูเราต้องชนะบ่อยๆนะ ซึ่งถ้าชนะหนึ่งครั้งเราก็เราก็จะได้เล่นฟรีครั้งหนึ่ง <laughs> มัน <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย มันเล่น คือมันเล่นไดอาน่า มันไม่ได้ดู map อะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้คือเพื่อนผมนะฮะ อยู่ clan เดียวกันนะครับ ก็เล่นกันอยู่สองคนนี่แหละ clan เนี่ย โหทำไมดีจัง เอาสี่แล้วกัน คืออะไรวะ เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอากันเกาะไว้นะพวก ผมขอคุยแชทกับมันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ต่อให้ต่อให้ คากถุย อะไรของมัน โอเค ถ้าผมคุยเอาแชทเพื่อนไว้อย่างนี้มันคงไม่เป็นไรนะ <laughs> ให้เพื่อนออกทีวีมั่งอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ผมจะคุยกับเพื่อนไง เวลาเล่นกันแล้วมันต้องคุยกันนะฮะ โอเคสำหรับตรงนี้นะครับ ผมขอพูดนิดนึง ก็คือว่า อีโมติคอน เราจะสังเกตว่ามันมีตรงนี้เพิ่มเข้ามา คือผมคลิกไม่โดนอ่ะ ปุ่มข้างๆ อีโมติคอน ซึ่งมันจะเป็นปุ่มที่ไม่มีตัวอักษรอะไรเลยนะฮะ ซึ่งความจริงแล้วมันคือสติกเกอร์ของเว็บตูน ผมคิดว่าผมมีความเข้าใจอย่างนั้น ซึ่งถ้าเราจะใช้ได้ ถ้าเราอยากจะใช้ใช่ไหม เราก็ต้องเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษก่อน ผมไม่เข้าใจว่าทำไม จี เอ็ม เกมนี้ถึงทำแบบนั้น จี เอ็ม ผมไม่โอเคกับระบบ จี เอ็ม เลย <laughs> ระบบ จี เอ็ม จี เอ็ม ชอบทำอะไรที่มัน มันไม่มีเหตุผลน่ะ คือความจริงมันควรจะใช้ได้ทุกภาษาใช่ไหมล่ะ แต่อันนี้บังคับใช้แค่ภาษาอังกฤษ แผลตลอดเลยแบบอันเนี้ย อ่า ผมดูก่อนว่าผมจะชนะแบบไหนได้มั่ง ตอนนี้ผมมีเกาะอยู่สองเกาะ ไอ้บ้าเล็งผิด มันเล็งเกาะไว้แน่ๆเลยเมื่อกี้ เฮ้ย ยังจะ double อีกเหรอ บินบินบิน โอ้ ดีมาก ตอนนี้ผมอยู่ที่สี่ อ้าว ที่สามแล้ว โอเค สิ่งที่ผมทำได้ตอนนี้ผมว่าผมไปตกตรงตัวบินดีกว่า ขี้อวดจริงๆ อ่า สำหรับที่ผมบอกว่าแบบนี้สามารถเก็บคริสตัลได้ใช่ไหม ก็คือว่า โอ้โห มันจะให้เราขายก่อ โอ้ย ป้องกันไว้ต่างหาก โหดจัง เงินนายจะไม่มีนะพวก ก็คือว่าถ้าเราชนะหนึ่งครั้งเราจะได้คริสตัลมา ยี่สิบ ครับ ก็ถือว่าไม่เยอะไม่น้อยนะฮะ แต่ถ้าเราแพ้หนึ่งครั้งก็ได้มา สิบ คริสตัลนะฮะ ก็ถือว่าดีอยู่ที่ยังได้นะฮะ เอ้า มีแต่คน double double อะไรวะ ไม่โอเคเลย ฉันเอาเก้า เอ้ย เอาเจ็ดสิ เจ็ด ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> เมื่อกี้ โอเค ช่างมันเถอะนะฮะ ผมบอกเลยนะ บางคนที่บอกว่า อุ๊ย ตุ่ม ทำไมมันไปเอาตรงนั้นวะ เอ๊ะ ทำไมมันไปเอาตรงนั้น โหดอยู่นะ สองคนนี้โหดอยู่นะ มันไปเอาแล้ว แลนด์มาร์ค ดีมาก ความจริงมันควรกันแลน แลนด์มาร์คไว้สิ สงสัยมันเอา มันคิดแค่ว่าที่ตรงนี้มันสองเท่า ก็เลยไปเอาตรงนั้น อ้าว เริ่มแล้ว แล้วผมอ่ะ มันยังเหลือผมอยู่นะ เอาที่หนึ่ง ที่หนึ่งคือคนนี้ แล้วก็ใช้การ์ดนางฟ้าจ้า สิบสาม เอ็ม จ้า ใครจะยอมเสียครับ เอาดิ มึงเอาดิ ทำไมพวกนายเล่นไม่วางแผนกันเลยเนี่ย อยู่ clan เดียวกันปะวะ อันยองกับเบนซ์ ซื้อสามไปเลย โอเค เจ๋งพวก จะโหดไปไหนวะ คะแนนมันเท่าไหร่แล้ววะ แสนเก้า อ๋อ มันรีคะแนนใหม่นี่ว่ะ คือเพิ่งรีแล้วมึงได้แสนเก้าเลยเหรอ มึงติดเกมไปป่ะ กูไม่มีตังค์ซื้อต่อ ได้ได้ได้ เอาแปดดีกว่า สี่มันทอยยาก ไอ้บ้า เมื่อกี้เห็นเห็นอยู่ว่าเกิน เกินขีด โอเค ไอ้นี่ไม่มีตังค์ซื้อเลยอ่ะ ให้ตายสิ เฮ้ย เรามีโอกาสไลน์นะเนี่ย ดีดีดีเอ้ย แต่มันไม่มีตังค์ว่ะ แปด เอ็ม เหรอ โห ห้า เอ็ม เอาไงดีวะ ถ้ามันมาเอา ถ้ามัน ถ้าเพื่อนผมเอาตรงนี้ได้อะ หรือว่าเราจะเอา triple ได้วะ ยังยังยัง triple ยังไม่ได้ โอ้ย มันจะไปเอา landmark แล้วแน่เลย เดน่าโหด จ้า <laughs> คืออลิสสองตัวนี้ไม่บินเลย สามตัวเนี่ยไม่บินเลย ไม่โอเค double อีกแล้วอ่ะ บิน ทำไมไม่ติดคุกกันวะ ไม่ เอาไงดีวะ สองเหรอ แปดดีกว่า ไม่มีอะไรทำตอนนี้ โอเค คราวนี้ทอยถูกอยู่ บินหน่อยเถอะ
ไม่นะ
โอ้ ไม่บินนะฮะ
ยึดดาวได้แล้ว
ตัวบินนี้สรุปเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะเนี่ย เอาไงดีวะ มันมันไม่มีตังค์ซื้อ งั้นมาเอาตรงนี้แล้วกันพวก เออ ถ้ามาเอาตรงนี้ได้ก็มีโอกาสชนะอยู่นะ หวังว่านายจะคิดเป็นนะ โอเค เยี่ยมเลยพวก บิน อ้าว
ดาวฉันไป
จะชนะแล้วจ้า ผมบอกเลยนะฮะ อึ๊บ ว่าการเล่นโหมดเนี้ยไม่ใช่ว่าจะเจอแต่พวกกากๆนะฮะ เจอพวกโหดแบบอลังการมาก เพราะว่ามันเป็นแมปที่ค่อนข้างที่จะ ที่จะ เออ ฉันเอาไงดีนะ ฉันควรจะไปเอาคู่ double ผมจะเอา double นะฮะ แล้วก็จะไปทอยตรงนี้ ไม่ได้ double น่ะ จะซื้อสองเอาไว้ คุมเต่ามึงเท่าไหร่ ขี้อวดจังเลย แปดสิบเจ็ดบวกสามห้า เท่ากันเถอะ
เย้
เมื่อกี้มันบินเหรอ คงไม่บินนะ
ถูกยึดไปแล้ว
โอเค <laughs> คือ skill สร้างบ้านสามหลังนี่ไม่ออกเลยนะครับ ไดอาน่านี่คือแบบโหดสุดละ เฮ้ย ชนะแล้ว ใช่ไหม โอเค ชนะแล้วนะฮะ นี่ดูของรางวัลกันนะครับ โอเค แชร์ไปก่อนเลยนะฮะ เพื่อเพชรหนึ่งเพชรนะฮะ ผมบอกเลยแค่เพชรเพชรเดียวผมก็งงนะฮะ นี่ดูจากด้านซ้ายล่าง มันบอกว่าเราได้เพชรมา เอ้ย คริสตัล เราได้คริสตัลมา ยี่สิบบวกสอง ผมไม่เข้าใจนะฮะว่าบวกสองมาจากไหน แล้วก็ตรงรูปมงกุฎก็คือเรา เราชนะติดต่อกันหนึ่งครั้งนะฮะ ติดต่อกันหนึ่งครั้งเป็นไงวะ ผมก็จะชนะไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะ เพราะว่าถ้าเราชนะไปเรื่อยๆ มันจะได้ของรางวัลที่ดีมาก ชนะสิบห้าครั้งได้ร้อยเพชรมั้ง หรือเท่าไหร่นี่แหละนะฮะ อึ๊บ เราต้องชนะไปเรื่อยๆนะพวก แล้วก็เก็บคริสตัล คริส คริสตัล เก็บคริสตัลเพื่อเอาไปเปิดแพ็กการ์ด แล้วก็เอานายหัวยุ่งนะครับ ผมยังไม่ยอมแพ้หรอก ความจริง ความจริงก็ยอมนั่นแหละ แต่ว่า ยังไงก็เก็บคริสตัลไว้ อ๋อ อย่าบอกว่าคราวนี้มึงจะเล่นไดนาอีก ไม่โอเคนะ เอาไว้เล่นมาเดี๋ยวนี้ โอเค เฮ้ย เจ้าสาวคริสติน ควบคุมลูกเต๋าแปดสิบ ทุย มันปรับแล้วนะครับ นี่ดูเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เสียใจด้วยนะพวกนะฮะ มัน นายมันกากจริงๆเลยนะ นาย skill นายโดนปรับนะ ผมควรเอาสี่หรือเก้าวะ เอาสี่แล้วกัน เฮ้ย ออกด้วย
Double สี่
โอเค ต่อไปเอาห้า
ตาฉันแล้ว
หรือเอาสิบดี เอาสิบแล้วกัน สิบทอยยากอยู่นะ เอาสิบนะ สิบนะ สิบนะ เย้ ไม่ double เลย อืม บางคนถามนะฮะว่าเจสันหายไปไหน ผมไม่อยากจะพูดเลยนะฮะ ผมลืมว่ามีเจสันนะครับ
เก้า
เอ้า เชี่ย นี่นายกันเกาะเลยเหรอเนี่ย นายนี่มันช่าง เป็นตัวมารขจัดความอัปปีในตัวฉันจริงๆนะ
Double สิบสอง
โอเค สิบสอง บิน บินสิลูก อ้าว บินจริงๆ ฉันบอกเลยนะครับ ไอตัวนี้ Dark หรือเปล่าวะ ผมแยกไม่ออกว่า Dark กับเมโลดี้โมเดลมันต่างกันยังไงอะ หรือว่ามันไม่ต่างวะ แต่มันต้องต่างสิ บางที Dark Melody อาจจะเป็นตัวดำๆแปลกๆก็ได้ แต่ผมไม่เคยสังเกต แต่ว่าไวอลิสอะนอกจากจะใส่ชุดสีขาวแล้ว ทรงผมเปลี่ยนแล้ว มันยังจะมีแสงสองตัวด้วยนะฮะ <laughs> เป็นแสงแต่ เอ้ย แสงแดดครับ <laughs> โอเค โอเค สิบเอ็ดเหรอ สี่หรือสิบเอ็ดดีวะ ผมขอไม่ใช้คุกกี้แล้วเล็งสิบเอ็ดละกัน แปด ทุย บิน
การป้องกันไม่นะ
โอเค ไม่บิน
ได้แล้ว
แล้วก็ซื้อสามหลังไม่ได้ด้วย
เก้า
อ้าว มันเล็งเกาะแล้วอ่ะ เพื่อนผมจะไปไหนวะ เพื่อนผมมันต้องเล็งไอ้ตรงนั้นไว้แน่เลย มันจะเอาลาย คิดดีๆนะพวกจะเอาตรงไหนอะ ทำไมไปเอาตรงนั้นล่ะนาย ทำไมไม่เอาคูณสองตรงนี้ อ๋อ มันเอา เข้าใจละ งั้นผมจะไปเล็งจุดสตาร์ท แล้วผมจะสร้างแลนด์มาร์คให้มันนะฮะ เอ๊ะ ทำไมมันซื้อบ้านแบบนั้น อ๋อ สามหลัง โอเค งั้นผม
ฉันแล้ว
เอาสิบกับสิบเอ็ด สิบเอ็ด
เจ็ด
อะไรวะ คือสิบเอ็ดกับสิบเป็นเลขที่ทอยยากมาก ถึงมากที่สุดนะฮะ
double
โอ้ย double
เสี่ยงดวง
จัดงานกลางปี ไวลิสนายจะไปไหนได้วะ ที่นายทำได้ตอนนี้คือเกาะเฉยๆนะเนี่ย อ๋อ แล้วก็เอาแลนด์มาร์คผม นายเล็งผิดน่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เอ้า ตรงที่ผมไม่ใช่แลนด์มาร์คนี่หว่า เจ๋ง ไปเอาแลนด์มาร์คมัน ไปเอาแลนด์มาร์คมัน
Double สิบ
<laughs> นายเล็งผิดใช่ไหม
เก้า
skill ไวลิสไม่ออกเลยฮะ
เสี่ยงดวง
โอเคผมปิดแชทมันดีกว่า มันแปลกๆ
เก้า
โอ้ มันเล็งถูกด้วย มันไม่ได้ มันไม่ได้เล็งด้วยซ้ำอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย
เอาดาวฉันไป
ผมบอกเลยแลบลิ้นมาแลบลิ้นกลับ
แล้วตั้งโคโลนี
สี่กับหก เอาสี่
แปด
ไอ้บ้า ออกสี่หรือหกก็ได้นี่ออกแปด skill ก็ไม่ออก
Double สี่
อีคริสติน skill มึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มึงยังโหดอยู่นะ จี เอ็ม เปลี่ยนแค่ตัวอักษรหรือเปล่าเนี่ย อ้าว มาเล็งคู่ไว้แน่เลย ตอนนี้แลนด์มาร์คพวกเราไม่มีเลยนะ
เก้า
ผมขอคิดก่อน
ห้า
มันชนะลายตรง ตรงสีแดงได้นะ ชนะลายตรงสีแดงดีกว่า ผมน่าจะบอกมันเนาะ ผมน่าจะเปิดแชทมันไว้ ผมปิดทำไมเนี่ย
ไปแล้วตาฉันแล้ว
สิบสอง เฮ้ย สิบสอง กูโดนที่มัน เอา เอาสอง อาจจะลงห้า เอ้า ได้จริงว่ะ ซึ่งผมไปทำไมก็ไม่รู้
ใช้การป้องกัน
ผมจะได้เอาสิบสองได้ไง ออกสิบซะล่ะ
ดาวได้แล้ว
บิน
แล้ว
ไอ้แสบ โอเค ไม่ออกสิบ ที่ไหนแพงๆวะ ที่ตรงนี้เลยแล้วกัน ถ้ามันจะมาซื้อมันก็ต้องเสียตังค์เยอะ ไม่ใช้การนางฟ้าก็ให้มันรู้ไป
double สิบสอง
อ้าว มันเริ่มแล้ว คือหมวกมันออกบ่อยเกินอ่ะ จะ triple แล้ว จะ triple แล้ว ถ้าแพ้นี่ก็ไม่ต้องเล่นแล้ว ไม่ชนะติดต่อกันอ่ะ อ้าว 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 เล็งผิด อ้าว แต่มันยัง double อยู่ double อีกแล้ว
แปด
เสียใจด้วยนะพวก มึงมาแก้ <laughs> มึงมาแก้เกมด่วนเลยไวอลิส เร็วๆ สิบสอง ดีมาก
double สิบสอง
แม่ถ้าเป็นเกมทั่วไปนี่ มีแลบลิ้นนะเนี่ย
เอาดาวฉันไป สร้างคอโลนี
เสียดายอะ ถ้าไม่ติดตรงเนี้ย กับตรงเนี้ย ได้ลายแล้ว ความจริงผมอยากให้มันเป็น map สมรภูมินะ ถ้าเป็น map สรสมรเรือ สรมภูมิเนี่ย ผมจะจบเกมได้เร็ว แล้วก็มีมีโอกาสชนะมาก เฮ้ย ไปไหนแล้ว นั่นไง บ้านสองหลังมาใช้การ์ดนางฟ้าเฉยเลย triple อีกแล้ว ผมต้องแก้เกมแล้วสิ แก้ตรงไหนได้วะ สามเหรอ โอ้ย ต้องแก้สามเหรอ สาม หมวกออกได้เถอะ ไม่ออก
เก้า
ไอ้บ้าเอ้ย
สี่
skill ไม่ออกจริงๆ
เสี่ยงดวง
คือเป็นไวอลิสที่กากมากอะ คือพวกผมเล่นไวอลิสสองคนแล้ว skill ไม่แสดงผลก็เหมือนกับเสียเปรียบอะ เพราะ skill สองตัวนี้มันออก แต่ skill ตัวนี้ไม่ค่อยออกนะเนี่ย <laughs> ตัวบินเนี่ย
หก
โอ้ย เล็งผิดแล้วพวก ถ้าอีตัวนี้เล็ง
สิบเอ็ด
อ้าว <laughs> ผมนึกว่าสิบสอง <laughs> โชคดีไป สี่ อย่าเอาแปดให้ฉันนะ
สิบ
โอ้ย มัน นี่มันบ้าอะไรกัน
ใช้การป้องกัน
คือเกมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดวงชัดๆอ่ะ ใครที่มาบอกว่าผมทอยกากมึงดูใหม่เลย มึงดูใหม่เลย ไม่ได้พูดหยาบนะ แต่มึงดูใหม่เลย ให้ตายสิ คือเกมนี้มันเป็นระบบวัดดวงเว้ย ถ้าเกมอ่ะมันอยากจะให้ใครชนะ มันจะเอาดวงมาให้คนนั้นเลย ถ้าใครจะแพ้ก็คือแพ้ skill ไม่ออกอ่ะ
สิบสอง
แม่งเอ้ย อ้าว ดาวเคราะห์ ตอนนี้ไวอลิสต้องแก้เกม ซึ่งแก้ไม่ได้ ไวอลิสอยู่ไกลเกิน เอ้ย ไม่ใช่ แก้ได้ ผมดูผิด เอ้ย มันแย่แล้ว แย่แล้ว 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 เอ้ย มันคนละสีกัน โชคดีไป คือเมื่อกี้ผมเข้าใจว่ามันตกเมืองตัวเองไง ไอ้บ้า ทำไมไม่ใช้คู่ขี้ เครียด โอ้ย กูเครียด <laughs> โอเค ตอนนี้ผมแก้เกมไม่ได้แล้วอะ ทำไงดีอะ
ตาฉันแล้ว
ต้อง double อย่างเดียวแล้ว เฮ้ย double จริง ซื้อสามนี่ไร้ค่าแล้วตอนนี้
ตาฉันแล้ว
หก ขอหกละ ฉันขอหกให้ฉันเถอะนะ คือกูเบื่อโว้ย ไอ้บ้า เฮ้ย ก็ถือว่าโชคดีแต่ว่าถ้ามันแก้เกมไม่ โอ้ แล้วไป ถ้าแก้เกมไม่ทันนี่ซวยเลย ผมจะมาตรงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกัน สอง เอ็ม อันนี้ สี่ เอ็ม ถ้าผมมาตกตรงนี้ ผมก็จะมีโอกาสมาตกตรงนี้ด้วยไง จะได้แก้เกมไปเรื่อยๆ ขอแค่อีนี่อย่าไปตกที่ โอเค มันเกือบได้สิบเนี่ย คือถ้ามันได้สิบเมื่อกี้มันชนะนะครับ
ตาฉันแล้วที่ต้องการเลย
แต่ว่ามันบินเนี่ยแย่จัง ผมต้องตรงนี้ก่อน บินเถอะนะ
ใช้การป้องกันนะไม่นะ
ไม่บินเว้ย ผมไม่กล้าเสี่ยงซื้อสามเลยอะ แต่ถ้าซื้อสามมันจะดีมาก ไม่ซื้อแล้วกัน โอเค ถ้าเมื่อกี้มันได้สี่นี่ก็เสี่ยงน่าดูนะครับ <laughs> ผมบอกแล้ว คือไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะ ผมกับเพื่อนผมอะทอยมั่วกันทั้งสองคนเลย คือเกม เกมจะให้แพ้ก็คือแพ้ อันนี้คือจากคนที่เล่นมาเป็นล้านล้านตาผมบอกเลย ใครๆก็รู้ว่าใครจะแพ้ก็คือแพ้ ถ้ามันเล่นถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันจะรู้ของมันเองนะฮะ ที่ทำได้คือสิบสองใช่ไหม ซึ่งถ้าไม่สิบสองก็สิบอะ ทำไงดีวะ สิบสองนี่แหละ เอา เอาคู่ด้วย
Double สิบ ใช้การป้องกัน
ร้องไห้ได้ไหม
ไม่นะ
สอง <laughs> ผมบอกแล้ว นี่มันเกม วัดดวงจริงๆนะ ถึงจะโหดแค่ไหนยังไงมันก็วัดดวงนะฮะ
แพ้
จะให้ชนะหน่อยก็ไม่ได้ เหลืออีตัวนี้ตัวเดียว
สิบ
ยื้อเกมอยู่นั่นแหละ นานเกินไปแล้วนะ ไปสร้างหลุมดำตรงนั้นทำไมวะ แทนที่จะสร้างแก้เกม โอ้ยตายตายตายกูตาย กูลุ้น <laughs> ถ้ามันตกตรงนี้ได้ผมจบอะ หมวกออกด้วย อ่าจบแล้ว บาย ผมบาย คือมันควรจะแพ้ตั้งนานแล้วด้วยซ้ำ อ่า ผมขออีกตาหนึ่งแล้วกัน เป็นตาแก้มือ เพราะว่า skill เมื่อกี้ไม่ออกเลย ผมไม่ยอมนะฮะ ถ้าคราวนี้ไม่ออกผมก็ ไม่เลิก นี่นะฮะ ผมแพ้ไปแล้วตาหนึ่งผมก็ยังซื้อได้เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะตั๋วที่ผมได้มาตอนแรกเป็นตั๋วจากวันก่อนไง นะฮะ มีคนงงไหมเนี่ย อันนี้เป็นการซื้อการครั้งแรกของผม นะครับ แต่ถ้าเมื่อกี้ อึ๊บ ซื้อไม่ได้ก็ต้องซื้อเพชรนะฮะ โอ้ย สุ่มไม่ได้เลย ห้าเพชรนี่ผมไม่ยอมเสียแน่นอน ตั้งห้าเพชรใครใครจะยอม โอ้ย นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย แป๊บหนึ่งนะพวก โอ้ยได้แล้ว โอเค ตาสุดท้ายนะ ตาสุดท้ายนะ นี่ผมยัง cast อยู่ไหมเนี่ย ผมรู้สึกว่าผม cast นานเกินไปหรือเปล่า โอเคยัง cast อยู่นะฮะ เนี่ย มีคน add ไลน์ผมมาเยอะมากจนผมงงไปหมดอะคือแจ้งเตือนผมมีประมาณ สี่ร้อย เอ้ย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คือความจริงมันมากกว่านั้นอะ <laughs> มันมากกว่า เก้าร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็มีคน add friend มา ห้าร้อย คนตั้งแต่ผมประกาศ LINE ID ผมไปอะผมก็เลยไม่สามารถเล่นกับผู้ชมได้ทั่วถึงนะครับ อันนี้ต้องขอโทษจริงๆ เพราะมีคนขอเล่นด้วยเยอะมาก แต่ผมก็ คือ ห้าร้อย คนอ่ะ ผมจะไปเล่นด้วยยังไง แล้วผมก็ต้องไป add น้องคนที่อยากเล่นด้วยใช่ไหม ซึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครอ่ะ ผมจำไม่ได้หรอก มันแจ้งเตือนเยอะมาก ไม่ใช่แค่แจ้งเตือนคนพิมพ์มาหานะฮะ มันยังมีแจ้งเตือนส่งเกมอีกอะ ถ้าใครเคยโดนส่งเกมก็ตามนั้น รีบติ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เออ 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 ต่อก็ได้ แต่ผมจะไม่แคร์นะ ตอนนี้ตาสุดท้ายแล้วผมก็จะเล่นกับเพื่อนไปเรื่อยๆ นะครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
โอเค ผมได้เป็นคนแรกอีกแล้ว โอเค ตอนนี้ก็เจอคู่หูที่ เอ้ย คู่ต่อสู้ที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ไม่ได้ดูถูกนะ
Double
โอเค คราวนี้มันก็จะ double นะครับ
ตาฉันแล้ว
เพราะว่า อ่า เพราะว่า นี่ไง
Double แปด
เพราะว่ามันเป็นผลจากการซื้อ
ตาฉันแล้ว
double ตอนแรก เอาเจ็ดแล้วกัน มันจะโดนแปดฮะ โอเค ได้กล่องมาสองกล่องแล้ว นายต้องเอาสี่กับห้าให้ได้นะ โคนี่กับบาวนะอย่าเอาอะไรนะ นายตกเกาะไปเลยไป ดีมาก <laughs> ฉันไม่ได้สาปแช่งแกนะ ฉันแค่พูดเฉยๆ เน็ตไม่ดีต่างหากนะ ผมบอกเลยนะฮะ การ์ดเนี้ยโหด <laughs> การ์ดนี้โหดนะ ถึง สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงมันก็ออกอ่ะ ก็คือว่า black card S กลายเป็น black card กลายเป็นการ์ดที่กากมากๆเลยนะ จี้ที่กาก เพราะว่าใช้ B ก็ได้ ใช้ A ก็ได้ มี A บวกก็เป็นบวกเจ็ดมันก็ยังดีกว่า หา S อ่ะ ดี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 นายพวก ดีดี ดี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  ผมพูดอะไรเนี่ย ไอ้บ้าทำไมไม่ใช่ อ๋อ มันใช้แล้ว แต่มันเล็งผิด ฉันขอโทษนะที่ฉันว่านายนะ เอ๊ะมันต้องใช้เก้าแน่เลย
Double สิบสอง
เอ้า double สิบสองแล้วไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไงดีอ่ะ ผมต้องไปตกสิบสอง double โอเค double ผมยังมีโอกาส มีโอกาสบ้าเลยวะ
ตาฉันแล้ว
เอ้ย ผมไม่น่าเลย ไม่ เป็นตัวล่อมัน เป็นตัวล่อมัน ถ้า double แปดนะมึง โอ้ย ไม่ double ถ้า double เมื่อกี้ผมมีโอกาสจบเกมได้เลยเนี่ย มาเอา landmark ตรงนี้ลูก เอ้า ซะงั้นน่ะ <laughs> ทำไมพวกที่เล่นออกมาจากเกาะแล้วมันดวงดีจังวะ กลายเป็นว่ามันมาเอา landmark ตรงนี้จริงๆ กลายเป็นว่า <laughs> ชี้โพงให้กระรอกซะงั้น เอา double สองไปเลยพวก อืม ยังมีโอกาสอยู่นะ พยายามไปตกการ์ดแล้วก็ให้มันขาย บิน มีตัวบินไหมวะ อ๋อ มันมีตัวบิน คริสตัล โอเค คู่แข่งไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก แต่พวกผมนี่สิ <laughs> คือจี้พวกผมอันเดียวกันเด๊ะเลยอ่ะ เพราะว่าพวกผมเข้าใจว่าจี้แบบนี้โหดสุดแล้วนะฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์ก็พอๆกันอีกนะอีกต่างหาก เอาไงดีวะ สิบสองแล้วกัน ไม่สิบสองก็สิบอะ ทุย โอเค เอาตัวนี้ทำไมวะ หกร้อยเอง ไร้สาระจัง ความสามารถของมันก็อันเดียวกันกับผมเลยนะฮะ ขโมย marble ตัดการ์ดนานฟ้าละ โอเค มี orb อันนี้ที่ผมอยากได้มาก แต่ผมก็ยังไม่ได้สักทีนะครับ มันเป็น orb ที่ดีมากๆเลยแหละ มันเหมือนกับเรามีจี้อันนึงเพิ่มเข้ามา แล้วเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้ drop ลงไปมากด้วย ถือว่ามีโอกาสติดเกือบทุกเกมนะฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อสักทีสิ บางคนบอกว่าผมพูดมากนะ ผมก็พยายามพูดให้น้อยลง ไม่รู้ว่าน้อยลงหรือเปล่านะ แต่ว่าพยายามแล้วนะครับ คือเป็นคนพูดมากอยู่แล้วไง อีกอย่างผมเวลาผมดู cast เกมของคนอื่นแล้ว คนอื่นเงียบๆอ่ะ ผมไม่ชอบนะ ผมไม่ชอบที่เขาเงียบๆ ผมก็เลยเข้าใจว่า โห ดีดีดี มันยังบอกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยอะ แย่จัง เพราะเวลา cast เกมแล้วมันเงียบๆมันก็น่าเบื่ออะ คือผมเข้าใจว่ามันน่าเบื่อไง ผมก็เลยพยายามให้คลิปตัวเองไม่น่าเบื่อ โดยการตะโกนหด อุ้ย ติดสักที สามตาถึงติด จี เอ็ม เอ้ย ไม่แก้ความสามารถของอลิสสักที จะเลิกเล่นเกมนี้อยู่แล้วอ่ะ คือถ้าผมได้นายเต้าหู้มา ผมถึงจะเปลี่ยนตัวเล่นจริงๆนะฮะ เพราะผมชอบตัวนั้นค่อนข้างมากนะครับ แล้วผมค่อยรอการ์ดอีกใบหนึ่งซึ่งมีความสามารถเดียวกับอลิส ไว้อลิสที่ผมเคยพูดไว้ แต่ว่าความสามารถดีกว่าก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ <laughs> ความสามารถเดียวกันแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เอาห้าเหรอ เลี้ยงห้าไว้แล้วกัน ไม่ห้าก็หกอ่ะ
สี่
โอ้ตายแล้ว
เสี่ยงดวง
เฮ้ย ดีดีดี เอาไงดีอ่ะ จะซื้อแบบมันดีไหม <laughs> ผมจะซื้อแบบมันดีไหมอ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกัน โอเค ผมจะเล็งสิบไง จะได้ไปตกแลนด์มาร์คตัวเอง โอ้ย ตะคริวกินขา เอ้า อัตโนมัติไปแล้วเหรอ <laughs> คิดตินคงแบบ โหยเฮ้ยเอ้ย มึงกากขนาดนี้แล้วมึงจะอัตโนมัติอีก มึงจะมาเล่นทำไมวะ มึงไปเล่นโหมดอื่นเลยไป อะไรแบบนี้นะฮะ <laughs> เขาอาจจะเพิ่งลองเล่นก็ได้ ผมเวลาผมเจอพวกแบบนี้ผมก็เบื่อนะ ไม่โอเคเลย เอ้า หยุดจุด อยู่ที่เดียวกันทั้งสองคนเลยเหรอ ไม่รู้
ตั้งโคโลนี เก้า
โอเค ตอนนี้มีโอกาสที่จะทำ อ่า ลายได้ ทำลาย <laughs> ทิปก็ยังมีโอกาสนะ เดี๋ยวผมจะไปตกตรงเนปจูนแล้วกัน แต่ยากนะ เพราะมันเป็นเลขสิบเอ็ด เลขสิบเอ็ดทอยยากสัสๆมาก เฮ้ย ไอ้บ้า ใครบอกว่าให้ซื้อสามวะ คือเราจะชนะแบบลายเว้ย ไม่ไหวอ่ะ คือเพื่อนผมมันจะเป็นพวกพยายามซื้อบ้านสามหลังเพื่อให้ได้แลนด์มาร์คแล้วก็นะ มันชอบชนะแบบใช้แลนด์มาร์คอะ
ตาฉันแล้ว
เอ้า ตกใจเลยกู เย้ ดีใจจุง เอาสิบเอ็ดนะพวก นี่หมวกออก
สิบเอ็ด
จะซื้อสามหลังไปเลย ทำแบบมันนะฮะ อีอี เพราะตอนนี้โคนี่กับบาวมันไม่ซื้อต่ออยู่แล้ว โอ้โห ซื้อสามหลังให้ฉันด้วย ขอบใจมากนะ skill มันออกน้อยไปป่ะ ยังสิบแปดอยู่
ห้า
คือยังกับตั๋ว ซี อี โอ อ่ะ แย่จัง <laughs> ตัว ซี อี โอ นี่แทบจะไม่ค่อยออกเลยนะ ตามเมื่อกี้ที่ออกนี่ถือว่าปาฏิหาริย์มาก <laughs>
ตาฉันแล้ว
โอเค ผมจะเล็งสี่ไว้
double สี่ ตาฉันแล้ว
อ้าว สองกับอะไรวะ สองแล้วกัน แย่จัง
สร้างคอโลนี
จบเกมซะ <laughs> ฉันบอกเลยเนี่ยอ้าวไอ้บ้าอ๋อมันไม่ซื้อต่อ <laughs> ดีจัง ชนะแล้วเนี่ย อย่าบอกว่านายจะไม่ชนะนะ บางทีมันอาจจะเล่นพี่เรียนไปตกการ์ดเพื่อให้ได้ขายขายก่อนฮะ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็มาเล่นเล่นให้ดูนิดๆหน่อยๆนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมชนะผมก็ได้มาคิดยี่สิบคริสตัลนะฮะ แล้วก็ ออกแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บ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 รอหน่อย แป๊บแป๊บผมจะไปเปิดนายเต้าหู้ให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ โอเคนะ บางคนอ่ะชอบมาบอกว่าทำไมพี่ไม่ใช้คริสตัลเปิด คือกูก็เปิดแล้ว คือกูทำมาทุกอย่างแล้วแต่มันก็ไม่ได้ กูทำมาหมดแล้ว เชื่อกู เนี่ยมันก็ได้แค่เงา A เนี่ย ถึงได้ A บวกมันก็ไม่ใช่ตัวอื่นเนี่ย ไหนดูซิ เออ มันก็ได้แต่มะพร้าวกับซินซินนี่แหละไอ้บ้า จบไหมสำหรับคนที่บอกว่า
ทำไมพี่ไม่ใช้คริสตัลเปิดล่ะพี่
อะไรแบบนี้นะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบกันแค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ โอเค บายครับ จะเล่นกับเพื่อนต่อแล้ว เอ้า อะไรวะเนี่ย เอ้า เฮ้ย มันไม่ยอมปิด เหมือนมันไม่อยากให้ผม